ชาวเน็ตเกาหลีเทียบภาพลือสนั่นลิซ่า BLACKPINK ซุ่มคบแทยง NCT ฮอตไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะสำหรับลิซ่าไอดอลสาวสัญชาติไทยแห่งเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก BLACKPINK ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ถูกพูดถึงอยู่เสมอไม่เว้นแม้กระทั่ง fake news ข่าวลือเรื่องความรักออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งแต่แล้วข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงเหล่านั้นก็ค่อยๆเงียบหายไปแต่ทว่าข่าวลือทำนองนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดโซเชียลก็แทบแตกเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เปิดประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อ้างว่าสาวลิซ่านั้นไม่โสดแล้วเพราะกำลังซุ่มคบออกเดทอยู่กับไอดอลหนุ่มชื่อดังต่างค่ายอย่างแทยงหนึ่งในสมาชิกวง NCT โดยได้มีการงัดหลักฐานเป็นภาพของทั้งคู่ที่ไปโผล่ในสถานที่เดียวกันแบบบังเอิญบังเอิญบ่อยๆทั้งยังสวมชุดที่ดูเข้ากันอีกด้วยอย่างเช่นภาพที่สาวลิซ่าเดินทางไปฝรั่งเศสเพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์หรูฝรั่งเศสอย่างซีรีนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งหนุ่มแทยงก็ยังมีภาพที่เจ้าตัวนั้นไปเยี่ยมชมสถานที่เดียวกันนี้และยังไม่นับรวมเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่สาวลิซ่าและฝ่ายชายใช้คล้ายๆกันหลายอย่างจนเหมือนกับเป็นของไอเทมคู่หรือที่หลายคนเรียกว่า lovestagram ซึ่งภาพทั้งหมดก็มีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกหรือแม้แต่เคสโทรศัพท์อีกด้วยซึ่งหลังจากที่มีภาพเหล่านี้เผยแพร่ออกมาทางโลกโซเชียลก็มีเหล่าแฟนๆนั้นต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายโดยเหล่าแฟนคลับต่างไม่เห็นด้วยกับข่าวลือดังกล่าวพร้อมได้ระบุข้อความไว้ว่าตลกน่ะพวกเขาแค่ใส่อะไรที่คล้ายๆกันแค่รสนิยมเหมือนกันเท่านั้นปล่อยลิซ่าไปเถอะก่อนหน้านี้ลิซ่าเพิ่งถูกลือว่ากำลังออกเดทกับหนุ่มไฮโซที่ร่ำรวยมากแต่ตอนนี้กลายเป็นแทยงแล้วหรือแทยงไปที่มองมาร์ฮิลเพื่อถ่ายทำคอนเทนต์และที่ใส่เสื้อผ้าซีรีนนั้นเป็นเพราะว่าแทยงและซีรีนมีข้อตกลงทางธุรกิจดังนั้นแทยงจึงใส่เสื้อของแบรนด์ซีรีนไปและซีรีนก็แค่สนับสนุนเสื้อผ้าให้พวกเขาเท่านั้นซึ่งอย่างไรประเด็นนี้เหล่าแฟนคลับก็เข้าไปถกเถียงและโต้แย้งขึ้นอย่างมากมายซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวลือที่แฟนๆต่างคัดค้านกันอย่างหนักเพราะเป็นการหยิบโน่นมาชนนี่ที่ไม่ได้มีความจริงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยสักนิดและที่สำคัญบางรายก็ยังได้ลงความเห็นว่าทั้งสองคนนั้นทำงานในวงการเดียวกันการจะไปร่วมงานหรือไปยังสถานที่ที่คล้ายคลึงกันนั้นก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาอย่างมากส่วนเรื่องไอเทมคู่ต่างๆก็เป็นเรื่องของแฟชั่นที่ทั้งคู่อาจจะชื่นชอบแบบเดียวกันซึ่งทางนี้ก็ยังมีคนระบุความเห็นไว้อีกด้วยว่าหากการใช้ของเหมือนกันแล้วถูกโยงว่าเป็นคู่รักที่ใช้ไอเทมคู่เช่นนี้ทั้งคู่ก็คงจะเดทกับอีกหลายคนบนโลกเพราะของเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ลิซ่าและแทยงใช้อย่างแน่นอน